วันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทอง ได้จ่ายเงินกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง ให้แก่นายเศรษฐวัฒน์ เกิดชุ่ม ลูกจ้างของบริษัทรักษาความปลอดภัยดิเรก สองพันเก้า จำกัด กรณีนายจ้างเลิกจ้างโดยไม่จ่ายค่าชดเชย จำนวนเงิน หนึ่งหมื่นหกพัน บาท โดยมีนายสมควร สกุลเทวัญพิทักษ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด เป็นผู้มอบเงินจำนวนดังกล่าวให้แก่ลูกจ้างเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ต้องขอบคุณสำนักงานที่ได้ดำเนินการเดินเรื่องให้ โดยที่ไม่มีอะไรขัดข้องคือทำงานได้มีประสิทธิภาพมาก ครับ แล้วไวไวมาก ก็คือต้องขอขอบคุณจากใจจริงด้วย